สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวปรับใหม่นะ คือตัว Snake Man นะลูฟี่ 6 ดาว Snake Man เป็นตัวธาตุนะ ก็คือเป็นธาตุสีขาวอะธาตุอะไรไม่ค่อยรู้ฮะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์นะ เพิ่งกลับมาเล่นนะ โอเค งั้นเราไปดูกันเลยครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในโหมด training แล้วนะ เพื่อที่จะมาทดสอบนะฮะว่าตัวปรับใหม่นี้เขาปรับใหม่เรื่องอะไรบ้าง น่าจะปรับเรื่อง buff นะ เห็นเขาบอกมา โอเคก็ค่าวางอยู่ที่ 2,500 น่าจะเหมือนเดิมแหละ โอเค damage เริ่มต้นนี่คือรวม off แล้วนะ อยู่ที่ 28,000นะตอนที่ 27,000นะ มา 27,000อ่ะ ลองท่าน่าจะเป็นเหมือนเดิมแหละดูท่าก่อน โอเค ท่าก็เป็นเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ให้เป็นแค่ damage แหละ โอเค อัพขั้นแรกครับ ใช้เงิน 1,400 damage เพิ่มประมาณ 5,000 อัพขั้น2ใช้เงิน 1,800 damage เพิ่ม 7,464ระยะเพิ่ม 2นะ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 2,000 ระยะเพิ่ม 40 บวกท่าใหม่แล้วก็ damage เพิ่ม 9,330 นะ โอเคนะครับ เรามาดูท่ากันดีกว่านะ น่าจะยังไม่ได้กดนะ <laughs> เมื่อกี้มันกดไม่โดนนะ ขอโอเคลองใหม่ลองใหม่ ท่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ก็จะเป็นการปล่อยหมัดยืดๆไปนะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 70,000 ประมาณ 70,000 โอเค ครับขั้นต่อไปใช้เงิน 7,000 ระยะเพิ่ม 2 damage เพิ่ม 13,995 นะ ทำไมตัวเลขมันเยอะจังอะ <laughs> คราวต่อไปผมอาจจะอ่านย่อเลยนะ โอเค ขั้นต่อไปใช้เงิน 15,000 ระยะเพิ่ม 2 damage เพิ่ม 27,000 โอเค ขั้นต่อไปใช้เงิน 17,000ระยะเพิ่ม 10 damage เพิ่ม 37,000 นะดูตัวนะ โอเค แล้วก็เปลี่ยนท่าด้วยนะ โอเค ก็ตอนนี้ damage ที่ประมาณ 260,000 นะ ท่าก็น่าจะเป็นอัพ 20,000 นะ ต่อไปขั้นสุดท้ายอัพ 20,000 สุดท้ายนะจะใช้เงินอัพประมาณ 20,000 นะ แล้วก็ระยะเพิ่ม 20 แล้วก็ damage เพิ่มมา 55,000 ตอนนี้เวลของผมเวล 104 damage อยู่ประมาณ3เสร็จแล้วเรามาลอง boost ด้วยเออร์วินกันดีกว่า 2 ตัว มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง โอเคนะฮะ เราก็เริ่ม boost เลย มาดูกัน โอ้ Snake Man damage 1,171,754 ตอนนี้เวล 104ไอ้นี่รวม op แล้วนะ ถ้าไม่รวมก็น่าจะน้อยกว่านี้ แต่ว่า damage เป็นล้านเลยอ่ะ ก็คือดีขึ้นเมื่อก่อน damage ประมาณ200,000เนาะถ้า boost นะ200,000 300,000แหละ ถ้าผมจำได้ลางๆตอนยังเล่นยังนะเล่นเก่าอยู่เลย มาดูท่ากันมาดูท่า นี่ท่าก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะจะเป็นการปล่อยหมัดอย่างนี้เข้าไป งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้ววันนี้สวัสดีครับ